สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผมนายไอ้คนเดิมนะฮะ นี่วันนี้ก็จะมาเล่นมาครับนะฮะ และอยู่ที่โรงเรียนนะฮะ เสียงมันก็จะดังหน่อยนะฮะ เพราะในเมื่อมีไอ้พวกกวนนะฮะ อยู่ข้างๆนะฮะ ต้องเซ็นเซอร์ด้วยกวนนะฮะ
นี่พี่
พอจะรู้นะครับว่าคือใช่ไหมครับ
เพื่อน เออ ใช่ครับ
วันนี้ผมเป็นแขกพิเศษนะครับ
เล่นเป็นแซน EP 2นะฮะ และเพื่อนคนโปรดนะฮะ ไทยแลนด์นะฮะ
ไม่ให้เขาเห็น
เพื่อน เราขอปลอมตัวก่อนนะเพื่อน
พี่บิว20 เมตรใช่ไหมพี่จะได้20 เมตรใช่ไหมเนี่ย
อ่ะโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ดังเกิน เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจ
เออ
โหแหลกมากอื้อหือถ่ายเล่นกับมาครับ
กราบสวัสดีครับ ผมก็ทำได้
แล้วพี่
แหลกมากแหลกมาก
อย่างแรกนะครับต้องตัดไม้นะครับ โอ้โหดูบัฟมัน
แล้วพี่ สามารถทำทุกอย่างได้ต้อง
หนักมาก แบบหนักมาก
ไปนั่งอื่นไป
ดูนะ
ไดมอน
เออถ่ายคลิปอยู่
อร่อยเลยไหมล่ะ
แป๊บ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 เอ้ยมานี่นะ มานี่ดิ มานี่ดิ แป๊บแป๊บพี่ฟิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่รุนถอยหน่อย ใครก็ได้ถอยหน่อย ถอยหน่อย
แบบมีชีวิตแล้ว
ถอยหน่อย
อะไรวะ
เฮ้ย
ครับคอม
ถอยหน่อย
โกงว่ะ
ถอยหน่อย
ไอ้เหี้ยโกง
เอ้า อะไรอ่ะ
โกงจริงก็เลือดมันเยอะขนาดนั้นกูรู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
นี่ อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ
เวลาโดนตีแล้วเลือดจะเพิ่ม
ไอ้นี่พูดเสียงดังตลอดเลย
เวลาโดนตีแล้วเลือดจะเพิ่มเยอะ
ไป
อ้าวถ่ายคลิปอยู่จริงๆเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องหรอกหนูยังไม่ลง
เฮ้ยถ่ายคลิปใหม่ดีกว่าเว้ย ไม่นั้นไม่นั้นจะไม่ดัง
มาจาก Progress Gamer
เฮ้ยอย่างอื่นบ้างดิ
เอ้าถ่ายจริงนะเนี่ย ถ่ายจริงนะเนี่ย
ก็เรื่องของมึงจะเอามากวนทำไม
คุณผู้ชมครับ
ก็บอกแล้วให้
มันพูดคำหยาบนะฮะ
มีแต่คนเสียง
ผมต้องพูดดังๆเยอะใช่ไหมไอ้เอ้ยนะฮะ
สามมิติเรื่องสามมิติรู้ไหมตัวหาอะไร
เดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟอื่นก่อน อันนี้เป็นเวลาส่วนตัว
เดี๋ยวเองทำ challenge ที่เขาจะพูดนะนะแล้ววันนี้ไอ้ชายผู้เล่นเกมอยู่ เขาจะมาทำ creeper อัดกระป๋อง เขาจะทำได้หรือไม่
เฮ้ย เฮ้ย
ติดตามดู part ที่ 3
What the fuck you เซิร์ฟแซนเว้ย Undertale ตามที่พี่ลุงข้าวบอกแล้วก็คนอังกฤษที่พี่ลุงข้าวดูต่อเลยต่อต่อต่อมันจะแหลกหน่อยฮะ ไม่ใช่ อันนี้มาครับ Undertale ไอ้บ้า
เวอร์ชันอะไรวะ บอกมึง
ดูนะ ดูนะ
เวอร์ชันอะไรวะ กับดัก
เวอร์ชัน0จุดเท่าไหร่วะ 0.15.6 เออ อ้าวสวัสดีครับ
นี่ยังอัดอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่ นานอีกด้วย ไม่ได้กินนาที ช่างคำหยาบก็จริง นี่ นี่คือที่ตกปลาแซนกับ คาเพลัส
ถ่ายคลิปยังไงวะ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
บิ๊กรถนี่
ถ้าเป็นเขาอัดนะ ขอพูดดังๆหน่อยแล้วกันถ้าเป็นเขาอัดนะตอนแรกอ่ะ ก็พูดว่าสวัสดีนะครับอยู่กับไทยแลนด์เจ้า เอาไปสวัสดีครับ มันต้องแบบมีเสียงสารหัวเราะอะไรมั่ง มันต้องมีเสียงสารหัวเราะอะไรมั่ง
อันนี้เราถ่ายอยู่ที่โรงเรียนนะครับ เสียงมันอัด
แป๊บนึงแป๊บ ท่านผู้ชม